คุยกันเรื่องมาตรา เปล่านะ มาตรา
เฮ้ยทำไมแม่งอิ่มแล้วเหรอวะ
กินแล้ว
เชี่ยแม่ง เงินพ่อแม่มึงส่งมาให้เนี่ยมึงไม่แดกให้หมดวะ
เออ
ก็มันอิ่ม
มีจิตใต้สำนึกบ้าง
เออมีจิตใจสำนึกเปล่า
แรงไปนะ
เงินเนี่ยแม่ง
โอ้ย
มึงก็เข้าค่ายธรรมะไม่ใช่เหรอมึงก็น่าจะรู้นะเว้ย
เอ้ยมึงใช้คำว่าแรงเหรอชาวนาชาวไร่ชาวนาเขาก็ใช้แรงกันหมดนะเว้ย
เออแม่งไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวนี้ปิดถนนประท้วงเนี่ยจำนำข้าวเนี่ย หืม
ก็มันกินไม่หมด
ก็กั้นใจกินดิวะ
ก็มันอิ่ม
มึงต้องนึกถึงคนที่อันนี้ดิวะคนที่ไม่มีกินน่ะ
ห่อกลับไปกินห่อกลับไปกิน
มันห่อได้ที่ไหนล่ะ ไม่ เราซื้อมาแล้วซื้อไม่หมดเอาแม่ดิแป๊บเดียวแม่โอนให้แล้ว
เออบ้านมึงรวยใช่ไหม
ไม่ได้รวยหรอก
แม่ง หาเงินได้ก็แบบออกมาสองวิห้าพัน
โอ้ยจานแค่ยี่สิบห้าบาท
โอ้ยี่ห้าบาท แค่ยี่ห้าบาทบาทนั้นก็มีค่านะชั่งกิโลตั้ง
อะไร
นั่นแหละไม่ให้น้ำหนักไปเยอะนะเว้ย
ด่าแต่เขานี่เช้าก็กินไม่หมด
เออ
ก็ด่ารวมทั้งสองคนเลยอ่ะทำไม ไม่หาเองขอพ่อแม่มีอะไรป้า
รถไม่ดีเจ็บไปก็ดีนะ
เฮ้ยแม่งก็คือใส่ เออไม่กูพูดไม่ออกเลยเนี่ย จบเลยคำเดียวแม่งรวย
ใช่ไง
มึงก็ต้องนึกถึงคนที่ไม่มีดิวะ ไม่ใช่ว่ารวยแล้วอันนี้
คนไม่มีก็ไม่มีไปดิก็มีไง
ช่วยไม่ได้ไม่หาเอง
เอิ่ม แม่ง
หาได้แต่ไม่มีน่ะทุกวันนี้ก็กยศทั้งนั้น เลี้ยงชีวิต
กูอยู่เพื่อชีวิตและการศึกษา
เฮ้ย
เออเนี่ยดูอย่างพระเจ้าอยู่หัวดิวะ เออ ท่านใช้สั่งสอนอะไรเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่เหรอ เออทำไมไม่คิดวะ
ทรงเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินจะรับสั่งให้ทำถวายใหม่เท่าไหร่ก็ได้ พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรารู้คุณค่าของทุกสิ่ง
ท่านใช้ทุกอย่างแบบพอเพียงนะเว้ยขนาดท่าน รวยล้นฟ้ามหาอำนาจอ่ะท่านยังใช้ชีวิตแบบพอเพียง เออรวยกว่าเรากี่เท่าท่านยังใช้แบบพอเพียงเลยทำไมพวกแกไม่คิดวะ
สำนึกไหมสำนึกไหม สี่ห้าเดือนแล้วอะ ยังไม่มีเพื่อนอีกอะไปขอเข้ากลุ่มใครดี นี่พวกเธอ เราขอเข้ากลุ่มด้วยได้ไหมอะ อืม ได้
เอาไง
มีตังค์ปะล่ะ
มีสิบ้านเรารวยนะ
แน่ใจนะว่ารวยดูดูการแต่งตัวสิ
ก็เราไม่ได้กลับบ้านนี่
กลุ่มเรามีเทคโนโลยีนะ
เราก็มี
ไหนดูหน่อยสิ มาแล้วมานั่งนี่มา
ขอบคุณมาก อีกอน
อันนี้ของแกอยู่แถวไหนนะ
อ๋อเราอยู่หอโครงการทุนน่ะเราไม่อยากรบกวนเงินพ่อแม่
อยู่กี่คนเนาะ
เราเหรออยู่กันสี่คนน่ะ แป๊บนึงนะโทรศัพท์เรามา
บ้านมีตังค์ไง ทำไมใช้โทรศัพท์รุ่นเนี้ย ออกจากกลุ่มเราไปเลยเราไม่ใช่เราไม่คบคนไม่มีตังค์
ทำไมพวกเธอเป็นคนมองคนภายนอกแบบเนี้ยเราไม่อยู่ก็ได้ ฮัลโหลพ่อ พ่ออยู่ไหนอะ พ่ออยู่อเมริกาเหรอไปทำอะไรที่นู่นนะ หนูมีเรื่องอะไรจะบอก ที่นี่อ่ะเพื่อนไม่ดีเลยพ่อ มีแต่คนมองคนที่ภายนอก แล้วเมื่อไหร่พ่อจะกลับมา หนูคิดถึงพ่อนะ นู้นน่ะคบแต่คนมีตังค์ แล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นกลุ่มอื่นเขาจะคบกับเราไหมนะถ้าเราบอกไปว่าพ่อเราเป็นนักธุรกิจ เขาจะคบกับเราไหมนะ ถ้าเราบอกว่าเรามีตังค์แล้วขอเป็นเพื่อนด้วยได้ไหมอะ
ทำไมเราต้องคบกันที่ภายนอกด้วยล่ะ เราไปเจอเพื่อนที่ไหนมาเนี่ย
ก็เมื่อกี้เราไปขอเข้ากลุ่มอะเขาบอกว่าเราไม่รวยเขาไล่เราออกจากกลุ่มอะ
เธออยู่กับเราได้นะ เราไม่ได้คบเพื่อนที่ภายนอกแล้วล่ะ
Wow.
Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak,
บ้านมีตังค์
and the elephant goes toot.
ไหนบอกบ้านมีตังค์ ไง
Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow,
เขาจะกินไปเลย ทำไมพวกเธอ
เบื้องหลังการถ่ายทำแล้วก็
ow, ow.
ซูมจากหลังเพื่อนแล้วก็ค่อยๆ
But there's one sound that no one
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา
เบื้องหลัง
knows.
ขยายขยายขยาย
ปล่อยน้ำเคลี้ยงเลย
อาจารย์จะแบบ
Say.
พี่อารินมึงคิดอะไรของมึงวะเนี่ย ก็เบื้องหลังการถ่ายทำใช่
What the fuck say?
เออมึงเนียนนะ
เบื้องหลังการถ่ายทำ
หลบดิ โอ้ยก็ศูนย์มาใหม่ ถ่ายทำไร
Say
ไม่ข้างหลัง
อีเหี้ยนี่
กางเกง
ต่อย
กางเกงมันหลุดไง นั่งหาที่บัง
ยิ้ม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 ดูมันยิ้ม
มุกไม่ถ่ายมุกอะ
เออ
เออมุกต้องติดหนา
ฮะ เออเนี่ยว่ามันก็จะมีสองกลุ่มแบบ พวกใช้เงินบ้าไปทางวัตถุนิยมกับ พวก
กูบ้าวัตถุนิยมนะคะ
ก็กูไม่บ้าคนนึงอะ
บ้าหรือเปล่าเราเคยเจอตังค์
วัตถุนิยม
So
แล้วก็มุกก็จะเพิ่มเติมแล้วก็ใส่ไปเลย
หน้าใกล้เลยไหม
เดี๋ยวเขาก็จะ
เออดีมากเลยนะครับถ้าจะเป็น
Na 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 na.
No, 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 no. มีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาช้านานได้โปรดฟัง กระต่ายตัวน้อยเฝ้ามองดวงจันทร์ที่เดินทุกวันไม่ห่างไกลสวยงาม โอจันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน จะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้ง No No สิ่งเดียวที่รู้คือในตอนนี้ จะกี่วิธี จะขึ้นไป กระต่ายตัวน้อยไม่คอยความฝัน เมื่อสิ่งที่หวังยังห่างไกลสวยงาม โอจันทราดวงดารา